ยินดีต้อนรับสู่ Mobile Insight Thailand ช่องที่พาคุณอัปเดตสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ เทคโนโลยีล่าสุดและรีวิวแบบเข้าใจง่าย เพื่อช่วยให้คุณเลือกอุปกรณ์ที่เหมาะกับการใช้งานของคุณมากที่สุด วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับ Oppo Find X8 Pro รุ่นปี 2026 สมาร์ทโฟนเรือธงที่มาพร้อมดีไซน์หรู ประสิทธิภาพระดับสูงและระบบกล้องที่ล้ำสมัยมากขึ้นกว่าเดิม Oppo Find X8 Pro มาพร้อมตัวเครื่องพรีเมียมที่ใช้วัสดุกระจกและโลหะคุณภาพสูง ให้ความรู้สึกแข็งแรงและหรูหราในมือ หน้าจอ AMOLED ขนาดใหญ่ 6.8 นิ้วความละเอียด QHD+ ให้ภาพคมชัดสีสันสดใส และคอนทราสต์ลึกอัตรา refresh rate แบบปรับอัตโนมัติ 120 Hz ช่วยให้การเลื่อนหน้าจอและการเล่นเกมลื่นไหลเป็นพิเศษ รองรับ HDR เพื่อประสบการณ์การดูวิดีโอและภาพยนตร์ที่สมจริงมากขึ้น อีกทั้งยังมีเทคโนโลยีถนอมสายตา ลดแสงสีฟ้าเหมาะสำหรับการใช้งานเป็นเวลานาน ด้านประสิทธิภาพ Oppo Find X8 Pro ใช้ชิปเซ็ตเรือธงรุ่นใหม่สำหรับปี 2026 ทำงานร่วมกับแรมสูงสุด 16 GB และหน่วยความจำความเร็วสูงทำให้การเปิดแอปหลายแอปการเล่นเกมกราฟิกหนักและการใช้งานระดับมืออาชีพเป็นไปอย่างรวดเร็วและเสถียร ระบบปฏิบัติการ ColorOS เวอร์ชันล่าสุดบนพื้นฐาน Android มอบประสบการณ์ใช้งานที่ลื่นไหล พร้อมฟีเจอร์ AI อัจฉริยะและระบบความปลอดภัยที่พัฒนาขึ้น จุดเด่นสำคัญคือระบบกล้องระดับโปรที่มาพร้อมกล้องหลัง 4 ตัว ประกอบด้วยกล้องหลักความละเอียดสูง เลนส์ periscope สำหรับซูมระยะไกล กล้อง ultra wide สำหรับภาพมุมกว้าง และเซ็นเซอร์พิเศษสำหรับภาพถ่ายบุคคลและแสงน้อย การปรับแต่งสีร่วมกับ Hasselblad ช่วยให้ภาพดูเป็นธรรมชาติคมชัดและมีมิติการถ่ายวิดีโอรองรับความละเอียดสูง พร้อมระบบกันสั่นที่ยอดเยี่ยม ส่วนกล้องหน้าก็ให้ภาพเซลฟี่ที่คมชัด เหมาะทั้งโซเชียลและวิดีโอคอล แบตเตอรี่ความจุสูงใช้งานได้ตลอดวัน รองรับชาร์จไวและชาร์จไร้สายทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องพลังงาน การเชื่อมต่อครบครันทั้ง 5G Wi-Fi 7 และระบบเสียงคุณภาพสูงเหมาะสำหรับความบันเทิงเต็มรูปแบบ Oppo Find X8 Pro ปี 2026 ถือเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ระดับพรีเมียมอย่างแท้จริง หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Mobile Insight Thailand และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเรา